สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Kornoni อยู่กับเกมมือถือ Dark Eden M นะครับผมก็ เกมแนว ยังไงดี <laughs> จะคล้ายๆเดโบภาพมองมันเหมือนเดโบอ่ะเออนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ โอเคผมอันดับแรกคือมาเลือกคลาสกันก่อนนะครับ ก็จะมีอ่า อะไรวะเนี่ย ซาวนะ แล้วก็เนี่ยมีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โปรโมทโปรโมทนะ แล้วก็มี สายปืนนะครับ Chaser ใช่ไหมเนี่ยมันมีสองรูปแบบนะครับ ผมก็งงๆเหมือนกันไม่ค่อยจะอ่านช่างมันแล้วกันไททันนะครับผม นี่ นะครับแล้วก็ตามด้วย battle นะฮะ แบบนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็เลือก ตั้งช่องตั้งชื่ออะไรกันไปเราตั้งช่องตั้งชื่อก่อน นะครับอาจจะเป็นคลาสต่อเนื่องหรือเปล่านะครับประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยวไปดูระบบในเกมกันแล้วกันนะว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยลักษณะแบบเดินภาพแบบนี้เลยนะคล้ายๆเดบงเดโบเนาะก็จะเป็นเกมแนว auto นะครับ ซึ่งก็จะ กด quest ทางด้านซ้ายนะฮะเนี่ยตรงนี้เลย ก็จะมี sub quest มี main quest นะครับ ก็ เลือกเล่นเอานะครับ มันก็จะเดิน auto ไปให้นะครับ แล้ว skill ด้านล่างก็จะแบบ auto จ๋าๆเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม อ่ะการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้แน่ auto นะครับ มีแบบพวก emotion emotion ด้วย นะครับผม ก็จะแบบนี้เลย ใช้ skill หมด นะฮะเป็น auto แบบง่ายๆเลยนะครับผม อันนี้ลงอันนี้อยู่ในดันนะ ประมาณนี้ หวดดี นะก็มีใช้แบบ ไอทง item มันต้องดีจิสอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคช่างมัน ครับอ่ะประมาณนี้นี่เองไง นี่เรา อะไรทำนองนี้หวดนะครับอ่ะก็แนวนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีแบบเลือกทากง target ด้วย นะครับ แล้วก็จะมี quick slot นะครับ ก็ต้องแบบว่า อืม ไม่รู้ว่ายังไง เนี่ยอย่างนี้เลยแล้วกัน จบจบ อาจจะเป็นการสลับสล็อตหรือเปล่า save ป่ะลอง test ดู มันต่อสู้อยู่มั้งนะครับ ไม่ใช่มัน save อ่ะอ๋อ ปึ๊บต้องตั้งชื่อด้วยอ้าว จัดไป อ่ะโอเคช่างมันแล้วกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร นะครับอ่ะดูดูระบบอื่นๆเลยดีกว่าครับตัวเกมก็เล่นแบบเนี้ยง่ายๆสบายๆนะครับผม โอเคด้านบนก็จะมีพวกอ่ากระเป๋าเรา นะครับในตัวละครตัวละครนะอาวุธก็อัปเกรดได้นะครับแบบนี้ก็ต้องมีของ ในการอัปเกรดนะครับ นี่อันนี้คือขายนะครับไม่มีอะไร แล้วก็ option ต่างๆนะครับเป็นการบวกเพิ่ม option นะครับ เพิ่ม option เกมเอ่อเพิ่ม option item นะก็ต้องมีหินตามเนี้ยที่มัน บอกมาแล้วก็ต่อมาเป็นเกมนะครับผม ก็จะต้องมีเกมนู่นนั่นนี่นะครับมาทำการ อัปเกรดนั่นแหละ ครับส่วนนี้ไม่รู้จริงๆครับคืออะไรแล้วก็อันนี้เป็น restore อาจจะ อัปเกรดไม่ชอบใจอันไหนก็เลยเป็น restore นั้นประมาณนี้นะ ไม่รู้ <laughs> โอเคครับผม shop ฮะนี่เรียงเลยแล้วกันนะครับผม นะ ก็จะเป็นแพ็กเกจต่างๆนู่นนั่นนี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับไม่มีของฟรีให้เก็บเลยทีเดียว นะครับผม ต่อมาฮะเป็นเมลนะโอเคไม่มีอะไรเมลตอนนี้กดเมนูครับผมนี่เมนูมันมีเยอะมากนะครับซึ่งก็ เริ่มจากที่ character ก็จะเป็นอันเดิมนะครับเราสามารถอัพ strength dex int ได้นะครับ อัพไปเลยนะครับมันจะมี point อยู่ด้านล่างเห็นไหมเนี่ยสิบสี่นะ นะครับสายไหนนะครับก็จัดไปนะครับ อินได้ไหมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราเน้นแบบ ยิง อ่าเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็มีคลาสด้วยนะครับผมก็ค่อยๆปลดคลาสไปเรื่อยก็จะได้ item นู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็จะมีค่า น่าจะมีแต้มมั้งหรือเปล่าใช่ป่ะ อาจจะเป็นเนี่ยคล้ายๆแบบ มันบวกให้เออประมาณนี้ นะครับไม่น่าจะมีอะไร นี่กดดูไกด์ก็ได้นะครับผมเออนะ ต่อเป็น skill ครับผมก็นี่ครับ skill มันจะมี อยู่สองสล็อตด้วยกันอันนี้ก็ต้องรอปลดอะไรสักอย่าง นะครับแล้วก็ใส่สล็อตที่สอง นะครับ ซึ่ง skill นะครับสามารถอัปเกรดได้เลยนะครับอันไหนที่อัปเกรดได้ก็อัพไป แบบนี้ โอ้ตังหมดไปแล้วนะครับ <laughs> นะฮะแล้วก็มี passive นะครับด้วยแล้วก็มีอ่า อันนี้ rate อะไรก็ไม่รู้นะครับ ช่างมันแล้วก็ มาเป็นการ buff อันนี้เป็น buff แน่นอนนะน่าจะใช่ ไม่น่าจะมี นะครับผม อ่ะถ้า transform นะครับก็เปลี่ยนอ่าเขาเรียกนะแปลงร่างนะฮะ นี่ก็จะมีหลากหลายนะครับแปลงร่าง เรากดใช้ได้ไหม ก็ใช้ไม่ได้อะไม่รู้ยังไง แต่มันเคยสอนอยู่แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นระบบสัตว์เลี้ยงนะ นี่ก็จะมีสัตว์เลี้ยงเห็นไหม ออกมาช่วยโจมตีครับผม หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ quest ก็ไม่มีอะไรมากทำตาม quest ก็ รับ ของรางวัลไปนะครับ ดัน fail กันเลยทีเดียว เออ achievement นะผมก็ไม่มีอะไรครับผม รับ item อย่างเดียว โอเค แค่นั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยผมมีในเรื่องของอ่า reward นะครับเนี่ยก็อย่าลืมมารับด้วยเล่นนานเท่าไหร่ก็ได้ item นานเท่านั้นเอ้ยได้ item เพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็ codex นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นไอ้นี่มั้ง อืม move ได้ไหมโอ้มัน move ไปเลยนี่หว่า move ไปหา monster นั้นๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังสู้ไม่ได้นะเลเวลสี่สิบกว่า นะครับ ต่อมาเป็นตีบวกครับผม มา เน่ตีบวกครับ ก็ต้องใช้ item อะไรสักอย่างหนึ่ง material นะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ นะครับ ในการตีบวก craft item ก็มีนะครับ นี่มีของรางวัลเอ้ยไม่ใช่ มีของตามนี้ครับ ก็ไปหาเอานะครับผม มันมีบอกว่า get ที่ไหนใช่ไหม โอเค มี craft ที่ไหน get ที่ไหนก็จะนี่ครับผม โอเค ประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็ process อันนี้คืออะไรเนี่ย processing อันนี้คืออะไรวะ อันนี้ไม่รู้ครับ ข้ามไปแล้วกัน leveling นะครับผมปั๊บ ก็ต้องมีของนั่นแหละนะครับ เนี่ยมีเพชรในการอัปเกรดนะครับ มันเหมือนกัน นะครับผม โอเค ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะขี้เกียจแล้ว อ่า ซื้อของครับ Market นะครับผม ก็เอาไว้ซื้อของขายของเนาะ นี่มี sell ได้เหมือนกันนะครับผม ช่วย อาจจะต้องใช้เพชรหรือเปล่า ในการลงขายอะไรต่างๆ นะฮะ ต่อมาเป็น พี พี ครับ แน่ ก็ยังไม่ได้ พี พี กับใครเท่าไหร่ นะครับ อ่า friend นะครับผม อือฮึ นี่บวกได้เลย เพิ่มเพิ่มเพิ่มเพื่อนได้เลย นะครับ หรือจะ ใส่ชื่อเขาก็ได้นะครับ ใส่ชื่อเพื่อนนั่นแหละ นะฮะ แล้วก็กิล นะครับ ก็กดเข้ากองเข้ากิลอะไรกันไป นะครับ dungeon ครับผมมา ก็สามารถเข้ามาหาของหา item ได้ก็มีอัน Expert เลยนะครับ Easy อัน Expert ก็จะมีเลเวลแนะนำอยู่นะครับ Dungeon อี เอ็กซ์ พี ก็เลเวลยี่สิบห้านะ อันนี้ Dungeon Skill นะครับ ก็นี่ตามนี้ นะครับ Dungeon อื่นก็ต้องรอปลดล็อกเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน นะครับ อันนี้ก็คงจะเป็น dungeon เหมือนกัน แล้วก็ Battle นะครับ Arena นั่นเองนะครับร้อยยี่สิบแปดนะ ไบเบิลบอลคืออะไรวะ กดดิครับ ปึ๊บ อ๋อเราเลเวลสี่สิบนะครับผม อ่ะก็ให้เล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันประมาณนี้นะแล้วก็มีระบบเข้าไปลุยบอสนู่นนั่นนี่ด้วย นะฮะ เดฟโคนะครับ เกมนี้น่าจะเป็นในเรื่องของ เฮ้ยมันมี Exchange ด้วยอะ Exchange ไว้ทำอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ มันแบบเหรียญหรือเปล่า อาจจะเป็นเหรียญแบบอืม มีคนบิตคอยอะไรอย่างงี้ป่าวะ อ่าน่าจะใช่มั้งครับเนี่ย เออนะครับ ก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องการลงทุนนะ ถ้ามันเป็นเรื่องลงทุนจริงๆครับ ก็เอาไปลองดูแล้วกัน อืม อ่ะระบบสัตว์ขี่ไม่ใช่สัตว์ขี่ระบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มอไซค์แล้วกันอ่ามีมอไซค์มีรถ ประมาณนี้ แล้วก็ อืม ไม่รู้คืออะไร อ่าฮะสปริน ก็ต้องใช้เหรียญอะไรสักอย่าง นะครับผมว่าเนี่ยแหละเนี่ยฮะเอาไปแลกเป็นเหรียญอะไรประมาณนี้นั่นเอง ลองไหมสักหน่อย ปึ๊บไป แจ็คพอต มา โอเคคูณสองครับผม ก็จะได้เนี่ยเหรียญมานะครับอืม มีคูณสองคูณสิบคูณห้า ศูนย์เนาะมีศูนย์ด้วย โอเคก็ต้องมีแหละมา ศูนย์จะออกบ่อย เนี่ยเป็นไงศูนย์วงเบลเลอร์เลย เหมือนก็เสี่ยงดวงนิดนึงนะฮะดูดูแล้วไปครับผม อืมอืมโอเคขึ้นมาเท่าเดิมนะ เฮ้ยจะหน่อยไว้ เนี่ยมันเอาเหรียญนี้ไปแลกไอ้ เดโคนี่แหละเหรียญเดโคนะครับ ไอ้ยะแม่เท่าทุนว่ะ คูณสิบสักทีดิ อือหือ แจ็คพอตไปมา ปั่นแล้วครับปั่นสล็อต แม่คูณหนึ่งคูณนั่นคูณนี่ออกบ่อยจริงๆ ไปครับผม อืม ยังไงสิแม่ ผมนี่โมโหแล้วจบจบไปแม็กไปเลยครับผมจบจบ ยังไง อือหือคูณหนึ่ง รอบนี้เอ่อพันหนึ่งก่อนมันน่าจะเป็นศูนย์นะ <laughs> เดาเอา น่ะเอาเป็นคูณหนึ่งว่ะ ไปเลย เดี๋ยวจบจบ ยังไงเพื่อน ไม่คูณสามวะ ได้ยากเหมือนกันนะเนี่ย รอบนี้คูณหนึ่งไปก่อนเอ้ยรอบนี้พันหนึ่งไปก่อน กูมาเล่นอะไรแล้ววะเนี่ย <laughs> โอ้ศูนย์จริงด้วยรอบหน้าครับชัวร์ครับแม็กไปเลยเพื่อน คูณสิบไปสามหมื่น อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ไปลองลองเสี่ยงดวงกันดูนะครับผมแล้วก็อ่าเนี่ยเดโคเนี่ยน่าจะเป็นไหนไหม เข้าวงเข้าเว็บอะไรกันเลยทีเดียว นะครับเนี่ย มันต้องแบบสมัครสมัคร wallet อันนี้ไปลองดูแล้วกันนะโอเคแล้วก็ด้านล่างจะมี อ่า เป็นแบบ save หน้าจอนะครับแล้วก็อ่ะสุดท้ายเป็น setting แล้วกันนะครับก็จะมีประมาณนี้ นะครับปรับ change target นะครับระบบเกม นะครับกราฟิกอะไรเงี้ยก็ปรับได้ นะครับ sound cell อะไรเงี้ยได้นะครับผมตัวเกมก็ยังไม่มีภาษาอังกฤษมั้ง นะครับน่าจะใช่ นะครับผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นะครับใครชอบแนวนี้แล้วก็สามารถ เนี่ยนะครับเดโพอะไรสักอย่างนะฮะก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผม ไปละ